ตัวชี้วัด อธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมี รวมถึงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี โดยใช้แบบจำลองและสมการข้อความ อธิบายกฎทรงมวลโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ วิเคราะห์ปฏิกิริยาดูดความร้อนและปฏิกิริยาคายความร้อนจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนของปฏิกิริยา ปฏิกิริยาเคมี chemical reaction เป็นกระบวนการที่สารชนิดหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดสารชนิดใหม่ที่มีคุณสมบัติต่างไปจากเดิม นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าลักษณะใดบ้างแสดงให้เห็นการเกิดปฏิกิริยาเคมี ถ้านักเรียนไม่ทราบเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันครับ การเปลี่ยนสีของสาร การเกิดตะกอน การเกิดฟองแก๊ส การเกิดประกายไฟ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ การเกิดปฏิกิริยาเคมีสามารถเขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ เรียกว่า สมการเคมี chemical equation ตัวอย่างเช่น การเกิดปฏิกิริยากันระหว่างแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สออกซิเจน กลายเป็นน้ำ หลักการเขียนสมการเคมี เขียนสารตั้งต้นไว้ด้านซ้ายมือ เขียนผลิตภัณฑ์ไว้ทางขวามือ โดยมีลูกศรเขียนไว้ระหว่างสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ หากมีสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์มากกว่าหนึ่งตัว จะใช้เครื่องหมายบวกเป็นตัวเชื่อม สอง เขียนสถานะของสารแต่ละชนิดด้วยอักษรย่อไว้ด้านข้าง ดังนี้ ของแข็ง Solid เขียนแทนด้วยอักษร S ของเหลว Liquid เขียนแทนด้วยอักษร L แก๊ส Gas เขียนแทนด้วยอักษร G สารละลาย Aqueous เขียนแทนด้วย เอ คิว สาม ดุลสมการเคมี โดยนำตัวเลขที่เหมาะสม เติมด้านหน้าสูตรเคมีในสมการ ตรวจสอบจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละชนิดของฝั่งสารตั้งต้นและฝั่งผลิตภัณฑ์ให้มีจำนวนอะตอมของธาตุเท่ากัน ศัพท์น่ารู้ ตัวเร่งปฏิกิริยา แคตตาไลซ์ สารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วขึ้น แต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดแล้ว จะได้ตัวเร่งปฏิกิริยากลับคืนมา เช่น เอนไซม์ โลหะบางชนิด สัญลักษณ์ในสมการเคมี สัญลักษณ์เหล่านี้จะเขียนไว้บนลูกศร แต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายแตกต่างกัน แบบฝึกหัด จงเขียนสมการเคมีจากข้อความที่กำหนดให้ มาเฉลยแบบฝึกหัดกันครับ กฎทรงมวล Law of Conservation of Mass ถูกค้นพบในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด โดยอองตวน โลลอง เดอ ลาวัวซิเย เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ได้กล่าวไว้ว่า ในปฏิกิริยาเคมีใดๆ มวลของสารทั้งหมดที่ทำปฏิกิริยากันจะเท่ากับมวลของสารทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยานั้น สามารถกล่าวให้เข้าใจง่ายได้ว่า มวลของสารก่อนทำปฏิกิริยาจะเท่ากับมวลของสารหลังทำปฏิกิริยา ระบบ System ระบบหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในขอบเขตที่ต้องการศึกษา ตัวอย่างเช่น สารเคมีที่ใช้ในการทดลอง สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่นอกขอบเขตที่เราต้องการศึกษา จากการทดลอง นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะครับ เรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ระบบคือสารละลายกรดไฮโดรคลอริก แคลเซียมคาร์บอเนต และฟองแก๊สที่เกิดขึ้น ส่วนสิ่งแวดล้อม คือบีกเกอร์และอุปกรณ์การทดลองอื่นๆ ระบบแบ่งเป็นระบบปิด Closed System คือระบบที่มีการแลกเปลี่ยนเฉพาะพลังงานความร้อนกับสิ่งแวดล้อม มวลยังคงที่ ตัวอย่างเช่น ขวดน้ำที่ปิดฝาสนิท จะไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลของน้ำกับสิ่งแวดล้อม หรือในกรณีของปฏิกิริยาเคมี ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ใช่แก๊ส ถือว่าเป็นระบบปิดเช่นกัน ระบบเปิด Open System คือระบบที่มีการแลกเปลี่ยนทั้งมวลและพลังงานความร้อนกับสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยาที่มีผลิตภัณฑ์เป็นแก๊ส แล้วเกิดขึ้นในภาชนะเปิด แก๊สจะระเหยออกสู่สิ่งแวดล้อมได้ ระบบโดดเดี่ยว Isolated System คือระบบที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนทั้งมวลและพลังงานกับสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างเช่น กระบอกเก็บน้ำสุญญากาศ ที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลและพลังงานกับสิ่งแวดล้อม สามารถรักษาความร้อนและความเย็นไว้ได้ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นระบบโดดเดี่ยวที่สมบูรณ์ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไป น้ำก็จะมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง แบบฝึกหัด พิจารณาสมการเคมีต่อไปนี้ พร้อมระบุประเภทของระบบ เฉลยแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง ระบบปิด ข้อที่สอง ระบบปิด และข้อที่สาม ระบบเปิด นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่า เพราะเหตุใดผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาจึงมีอุณหภูมิไม่เท่ากัน ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันครับประเภทของปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาดูดความร้อน Endothermic reaction ปฏิกิริยาที่ระบบดูดพลังงานความร้อนเข้าไป เพื่อสลายพันธะของสารตั้งต้น มากกว่าการคายพลังงานความร้อนออกมา เพื่อสร้างพันธะของผลิตภัณฑ์ โดยปฏิกิริยาแบบนี้ สารตั้งต้นจะมีพลังงานต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ มีการดูดพลังงานความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไป การหาค่าพลังงานของปฏิกิริยา พลังงานของสารตั้งต้น ลบด้วยพลังงานของผลิตภัณฑ์ ผลลัพธ์จะมีค่าติดลบ หมายถึงปฏิกิริยาดูดความร้อน เมื่อสัมผัสจะรู้สึกเย็นปฏิกิริยาคายความร้อน Exothermic reaction ปฏิกิริยาที่ระบบดูดพลังงานความร้อนเข้าไป เพื่อสลายพันธะของสารตั้งต้น น้อยกว่าการคายพลังงานความร้อนออกมา เพื่อสร้างพันธะของผลิตภัณฑ์ โดยปฏิกิริยานี้ สารตั้งต้นจะมีพลังงานสูงกว่าผลิตภัณฑ์ และมีการคายพลังงานความร้อนออกมาสู่สิ่งแวดล้อม ทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิสูงขึ้น การหาค่าพลังงานของปฏิกิริยา พลังงานของสารตั้งต้น ลบด้วยพลังงานของผลิตภัณฑ์ ผลลัพธ์จะมีค่าเป็นบวก หมายถึง ปฏิกิริยาคายความร้อน เมื่อสัมผัสจะรู้สึกร้อนนั่นเอง